ก็เราสองแม่ลูกนะคะก็มาใช้บริการที่นี่นะคะเพราะเนื่องจากว่ามันอยู่ใกล้บ้านนะคะแล้วก็ตัวเองเนี่ยเป็นคนหาหาที่ให้กับคุณแม่ได้มาพักเพราะเนื่องจากว่าคุณแม่เนี่ยประสบอุบัติเหตุล้มขาหักนะคะก็เลยจำเป็นที่จะต้องหาที่พึ่งพาเพราะเนื่องจากว่าโดยส่วนตัวแล้วอ่ะก็ต้องทำงานก็เลยบังเอิญผ่านมาแถวนี้แล้วก็มาเห็นที่นี่แล้วก็เข้าไปศึกษาหาข้อมูลในเว็บของที่นี่ดูแล้วก็โทรมาปรึกษาทีนี้พอได้รับข้อมูลจากทางศูนย์แล้วเนี่ยก็นำคุณแม่เข้ามาพักรักษาตัวที่นี่แล้วก็ให้ที่นี่ได้ดูแล ในฐานะผู้ป่วยแล้วก็ทำกายภาพด้วยเนี่ยหนึ่งเดือนนะคะเพราะเนื่องจากว่าตัวเองอ่ะ กลัวกลัวการเอากลับไปแล้วเดี๋ยวจะมีปัญหากับการดูแลผู้ป่วยเพราะว่าแม่เนี่ยในในในตอนนี้นะคะก็คือยังยังเดินไม่ได้แต่ว่ากลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมแล้วแต่ว่าตอนที่มาอยู่ที่นี่ใหม่ๆเนี่ยคือสภาพเนี่ยคือหิ้วปีกมาเลยคือไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้เลยไม่สามารถเดินเข้าห้องน้ำหรือทำใดๆได้เลยแต่หลังจากที่ใช้บริการที่นี่แล้วก็วันนี้เป็นวันที่ออกไปพักผ่อนที่บ้านแล้วเนี่ยก็คุณแม่ก็กลับมาใช้ชีวิตได้ปกติคือนั่งได้แล้วก็ทานข้าวเองได้ปกติส่วนขาที่หักเนี่ยก็จะรอทำกายภาพต่อไปนะคะแต่ว่าก็ดีกว่าเดิมดีกว่าวันที่เอามาเนี่ย เกือบเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือต้องกลับไปพักฟื้นแล้วก็รอเวลาที่ช่วงระยะในการรักษาตัวอีกทีนึงก็คือจะต้องรอให้ให้แผลที่เป็นขาหักเนี่ยค่ะให้มันหายแล้วก็ฟื้นตัวขึ้นมาเองแล้วก็ คิดว่าจะกลับมาทำกายภาพบำบัดที่นี่อีกครั้งหนึ่งเมื่ออีกสักระยะหนึ่งให้กลับไปพักรักษาตัวก่อนก็จะกลับมาใหม่ค่ะเพราะว่าการบริการของที่เนี่ยอบอุ่นแล้วก็ชอบสถานที่ที่ตัดสินใจมาที่นี่คือชอบสถานที่เพราะว่ามันดูส่วนตัวนะคะแล้วก็สะอาด ไม่วุ่นวายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องการดูแลของคุณแม่เนี่ยก็จะมีคนดูแลใกล้ชิด ค่อนข้างที่จะดี
น่ารักทุกคน
น่ารักทุกคนค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ